สวัสดีครับมาพบกับผมพี่น้องขอบปั้นปลา Channel คนหลุบรอคนเก่าคนเดิมครับวันนี้พามากินลาบงัวครับแล้วก็เกาเหลาเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวเรือผมว่าเขาจักเอิญอย่างวันนี้มีใบมะระพามีแคบหมูมีข้าวเหนียวครับนี่ข้าวเหนียวแห้งแล้วอากาศฝนกำลังตกครับพี่น้องฟ้าห้องบึมบึมมากินข้าวน้ำกันแซ่บๆครับ อืมแซ่บพี่น้อง ไม่ได้กินตัวแล้วลาบ อืม แซ่บพี่น้อง ฟ้าห้องพี่น้องเอ้ย อากาศดีดี กรุงเทพฝนตกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ประชานิเวศฝนตก ฝนตกมาสองมื้อ ตกแต่เมื่อวาน แซ่บพี่น้องลาบหมูแดงๆครับ อืม อืม เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเอิ้นมาจากไหนวะ เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวเรือ ชิมมึงพี่น้อง อืม เฮ้ยสดน้ำครับ แซ่บ หูหลับ นะ อืม แซ่บพี่น้อง นะ อืมข้าวขนาด ข้าวเหนียวสามสิบครับบนนี้ ฟ้าห้องบึ้มๆพี่น้อง อืม อืม ก็เราเนื้อพี่น้อง มีสามสิบกีบผมเนี่ย อ๋อ ครับ สุดยอดพี่น้องเออแซ่บพี่น้อง โอ้นะ ลาบวัวอร่อยจริงๆนะพี่น้องแซ่บ แซ่บพี่น้อง อืม เครื่องบดยโส พูดนะ ข้ามยังไง อือหือ คำสุดท้ายพี่น้อง เพราะละคลิปมันสิยาวครับ คำสุดท้ายฝากพี่ฝากน้อง มาพูดนะคำนี้พูดนะแดงกึ่งครึ่ง อืม อืม ครับไปเลย เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้กสิลากันไปเพียงซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมในเด้อครับขอบคุณปา Channel คนรูปรอคนเก่าคนเดิมลากันไปเพียงซ้ำนี่สวัสดีครับ